JK โน สวัสดีค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบ ที่ดินบ้านริมคลองริมน้ำนะคะ แปลงนี้บรรยากาศดีๆค่ะ เป็นบ้านไม้เก่านะคะ อยู่ในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ทำเลดีบรรยากาศดีอยู่ใกล้ตลาดน้ำนะคะ เนื้อที่ตามโฉนด สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ราคา หก ล้านบาท ทิศตะวันออกติดคลองบางน้อย ยี่สิบเจ็ด เมตร เป็นเส้นทางเรือสัญจรของนักท่องเที่ยวนะคะ ไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกและตลาดน้ำบางน้อยได้ ด้านหน้าสภาพเดิมยังไม่มีเขื่อน มีต้นลำพู บรรยากาศดีๆค่ะแบบนี้เลยนะคะ ทิศตะวันตกติดถนนลาดยางค่ะ รถเข้าออกได้นะคะ ด้านหน้าติดถนน สิบห้า เมตร อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ที่ดินสภาพเดิมอยู่ติดเชิงสะพานข้ามคลองนะคะ มีพื้นที่เยอะ มีบ้านไม้เก่านะคะ สามารถรีโนเวทได้ซ่อมแซมได้นะคะ ที่ดินโฉนดค่ะ สนใจนัดชมได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใต้คลิป โทรคุยกันโดยตรงนะคะ สวัสดีค่ะ